สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่รอฟังเก็บรายละเอียดค่ะเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะเรามาถึงตอนที่สิบหกแล้วนะคะเมื่ออินเวยซานนางเอกของพวกเราที่ตกอยู่ในฤทธิ์ของย่าเผยวจีบอกกับกงจื่ออี้ว่านางไม่ชอบเขาทำให้เขารู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งถึงกับปีกตัวออกมานั่งตามลำพัง อินเวยซานก็ตามมาเอายาแก้พิษอุสุมมาให้เขานั้นกินเขาถามนางว่าหากไม่มีย่าเผยวจีนั่นเขาคงไม่มีทางได้ยินความจริงจากใจของนางสินะ แต่นางก็ยืนยันว่าต่อให้ไม่มีย่านี้สิ่งที่นางพูดกับเขาก็ล้วนแต่เป็นเรื่องจริงแต่กงจื่ออี้นั้นก็ยังคงไม่เชื่อรีบเดินกระเพกกระเพกแยกตัวไปคิดหาสูตรยาแก้พิษต่อเขานั้นก็ยังคงมีอาการเศร้าสร้อยอย่างต่อเนื่องจนคุณชายเย่นั้นต้องเข้ามาถามเขาว่าเขาทำเพื่อนางตั้งมากมายตอนนี้นึกเสียใจแล้วงั้นหรือ กงจื่ออี้คิดสักครู่แล้วก็บอกว่าเขายังจะทำต่อไปไม่ใช่เพื่อนางแต่เพื่อตัวเขาเองเพื่อผ่านการทดสอบแล้วก็เพื่อสกุลกงแม้เขานั้นจะไม่ชอบกงซางเจียแต่ที่กงซางเจียพูดมานั้นก็ไม่ผิดอะไรเลยข้าไม่ควรเห็นแก่ความรักใครจนไม่สนใจสายเลือดในตระกูลหากเป็นเช่นนั้นข้าก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นประมุขผู้อาวุโสเย่ก็สอนว่าเขาอายุยังน้อยมีจิตใจโอบอ้อมอารีแต่จะให้แบกทุกอย่างนั้นคงไม่ได้จิตใจเขาดั่งทองนภาจะเอาเงินทองหรือแพร่พันธุ์มาเติมก็คงไม่เต็มแต่หากมีเพียงแสงสว่างจุดเล็กๆเริ่มขึ้นในใจมันก็จะสามารถทดแทนทุกอย่างได้แล้วก็บอกอีกว่าความรักนั้นเริ่มต้นจากคำว่าหวั่นไหวขอเพียงในใจมนุษย์มีแสงสว่างแค่นิดเดียวก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว ต่อมาอินเวยซานก็เข้ามาเพื่อจะง้อเขาบอกว่าเมื่อครู่นั้นเขาเดินออกมา นางจึงคิดว่าเขาคงไม่อยากเห็นหน้านางเขาก็ทำหน้างอแล้วก็เอ่ยว่าคิดไปเองก่อนจะแอบยิ้มเล็กน้อยแล้วก็ปั้นหน้าเคร่งขรึมบอกกับนางว่าเขารู้แล้วว่าจะปรุงยาถอนพิษอย่างไรต่อมาสักพักเขาก็ให้นางนั้นไปเชิญผู้อาวุโสเย่มาโดยบอกว่ากำลังปรุงยาแก้พิษอยู่สักครู่คงต้มเสร็จเลยอยากให้ผู้อาวุโสเย่นั้นมานั่งดูด้วยว่าแล้วก็เชิญเขาดื่มชาที่เตรียมเอาไว้แต่พอผู้อาวุโสเย่ดื่มไปสักพักก็มีท่าทางมึนงงเมื่อกงจื่ออี้เห็นเช่นนั้นก็คิดว่ายาเผยวจีคงออกฤทธิ์แล้วจึงได้เอ่ยปากถามหาตัวยาแก้พิษผู้อาวุโสเย่ก็บอกส่วนผสมทั้งหลายออกมาจนหมดเหลือสามตัวสุดท้ายที่เป็นตัวยาสำคัญเขาบอกตัวยาสองอันแล้วบอกว่าหากไม่มีตัวยาที่สามนี้ก็ไม่สามารถทำให้สองตัวยานี้สมานกันได้ แล้วก็บอกชื่อตัวยานั้นมาจนได้ เมื่อกงจื่ออี้ได้รายชื่อมาแล้ว ก็ใช้บ่าวรับใช้นั้นไปเบิกยามาให้เขา แต่แล้วบ่าวรับใช้ก็มาบอกว่ายาสำคัญอย่างยาหูรดีนั้น เหลือพอที่จะปรุงยาได้เพียงชุดเดียวเท่านั้น กงจื่ออี้ถามไปว่านี่เป็นการเอาคืนจากผู้อาวุโสเย่ใช่ไหม แต่บ่าวรับใช้ก็ยังคงอ้างสาเหตุที่ทำให้เก็บยาหูรดีได้น้อย ตอนนี้ขาดแคลนจริงๆ งานนี้เลยทำให้กงจื่ออี้นั้นถึงกับคิดหนัก และนี่ก็คืออีกหนึ่งบททดสอบที่คุณชายเย่นั้นมอบให้ เขาอยากดูว่าคู่รักคู่นี้จะตัดสินใจอย่างไร หลังจากที่กงจื่ออี้นั้นปรุงยาถอนพิษเสร็จแล้ว ก็มานั่งดีดพิณอยู่ข้างสระจันทรา อินเวยซานก็เข้ามานั่งข้างๆ บ่าวรับใช้ก็นำยาต้มสองถ้วยมาให้พวกเขา บอกว่าถ้วยนี้เป็นยาแก้พิษอุสุม ส่วนอีกถ้วยหนึ่งของอินเวยซานเป็นยาแก้พิษเหมัน พอบ่าวคนนั้นออกไปแล้ว ทั้งสองก็ได้นั่งคุยกันกงจื่ออี้นั้นเอายาถอนพิษที่เขานั้นปรุงสำเร็จแล้ว ออกมายื่นให้กับนาง แต่อินเวยซานก็ไม่อยากจะรับเอาไว้ เพราะคิดว่าชีวิตเขานั้นยังมีความสำคัญต่อสกุลกงมากกว่านาง กงจื่ออี้ก็ไม่ยอม เพราะเคยสัญญาเอาไว้แล้วว่าจะเป็นฝ่ายปกป้องนางเอง จึงคะยั้นคะยอให้นางนั้นรีบดื่มยานั้นเสีย อินเวยซานทำท่ายกขวดยาเล็กๆขึ้นหมายจะดื่ม แต่แล้วก็ใช้วรยุทธ์จู่โจม นางบีบปากเขาแล้วก็กรอกยานั่นใส่ปากเขาจนหมดขวด เขาถามนางว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องสละยาถอนพิษให้เขาด้วย นางบอกว่านางเองเขามาเพื่อหาที่พึ่งพิง หากเขาเป็นอะไรไปนางก็จะลำบากด้วย ตัวนางไม่เป็นไรหรอก แค่ต้องทนทุกข์ทรมานตอนพิษกำเริบเท่านั้นกินยาแก้พิษเหมันเข้าไปก็สามารถรับมือได้แล้ว ว่าแล้วก็หยิบถ้วยยาขึ้นมาดื่ม กงจื่อวีก็หันมามองนาง แล้วก็เอ่ยว่าข้าเดาไม่ผิดจริงๆ เจ้าไม่อยากให้ข้าเป็นอะไรไป ถึงยอมเสียสละยาถอนพิษนี้ให้กับข้า แต่โชคดีที่ข้าคิดได้ก่อน ยาในขวดเนี้ยไม่ใช่ยาถอนพิษหรอกนะ เป็นยาในขวดที่เจ้าดื่มเข้าไปเมื่อครู่ต่างหากเมื่ออินเวยซานนั้นได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจมาก ไม่คิดว่าเขานั้นจะยอมเสียสละเพื่อนางถึงขนาดนี้ นางนั้นโผเขากอดเขาแล้วก็ร้องไห้โฮซาบซึ้งถึงความจริงใจของเขา แต่แล้วนางเองกลับไอออกมาเป็นเลือด แล้วก็ล้มลงไปในอ้อมกอดของเขา ทำให้กงจื่ออี้ตกใจมาก ตะโกนเรียกหาผู้อาวุโสเย่ยกใหญ่ หาว่าเขาใจดำทำร้ายคนกงจื่ออี้พยายามยกขาตัวเองที่ไร้ความรู้สึกขึ้นมา แล้วพยายามจะยกอินเวยซานขึ้น แต่เขานั้นก็ไม่อาจจะทำได้ ตอนนี้ก็ได้แต่นอนร้องไห้ซบลงกับพื้นข้างๆนางเพราะคิดว่านางนั้นก็คงจะไม่รอดแน่ๆที่เจียกงตอนนี้กงหยวนจือก็มาหากงซางเจียเช่นเคยซางกวนเฉียนที่กำลังจัดแจงอาหารเช้าให้กับกงซางเจียอยู่ก็เอ่ยทักเขาไปว่าบนตัวเขามีน้ำค้างรุ่งอรุณอยู่คงไม่ใช่ว่าไปรดน้ำต้นไม้ใบหญ้ามาสินะแต่กงหยวนจือก็ทำท่าไม่สนใจนางนางจึงถามต่อว่าเป็นต้นไม้อะไรหรือที่ทำให้คุณชายกงหยวนจือต้องดูแลเอาใจใส่เองแบบนี้กงหยวนจือก็ทำท่าทียียวนตอบไปว่าพูดไปนางก็คงไม่รู้เรื่องว่าแล้วก็ถามว่าเคยได้ยินดอกบงกฎคู่ล่องเมคาไหมแต่ซ่างกวนเฉียนนั้นกลับรู้จักดอกไม้ชนิดนี้เสียงั้นค่ะนางก็บอกว่าเคยอ่านในตำราเป็นดอกไม้โบราณเป็นยาวิเศษแต่หายสาบสูญไปแล้วไม่ใช่หรือ กงหยวนจือจึงตอบว่าเขาเคยเพาะมันได้แต่ถูกคนอื่นเอาไปใช้ประโยชน์ไปแล้วกงซางเจียจึงอธิบายว่าดอกไม้เนี้ยถูกกงหวนวีประมุขน้อยในตอนนั้นเอาไปใช้แล้วตอนนั้นน่ะเขาฝึกวิชายุทธชนิดหนึ่งแต่ก็ยังไม่สำเร็จท่านประมุขเห็นว่าดอกมงกฎคู่ล่องเมคาจะช่วยให้เขาสำเร็จวิชานี้ได้และจะเป็นประโยชน์ต่อตระกูลกงกงหยวนจือเลยต้องเสียสละดอกไม้นั่นไป กงหยวนจือก็ย้ำว่าหากไม่ใช่เพราะคำสั่งอดีตประมุขเขานั้นไม่มีทางให้บงกฎคู่ล่องเมคาไปหรอกเพราะเขาปลูกมันเอาไว้ให้พี่ชายของเขาใช้เพิ่มพูนกำลังภายในต่างหากซ่างกวนเฉียนก็บอกว่าในตำราบอกว่าดอกไม้ชนิดเนี้ยสามารถเพิ่มกำลังภายในแล้วก็พลังยุทธได้มหาศาลขนาดคนป่วยหนักก็ฟื้นคืนชีพได้ทำไมอดีตประมุขลำเอียงเช่นนี้และในตอนนั้นเองสาวใช้ของอูจี้ฮูหยินก็เข้ามาบอกว่าฮูหยินได้ยินว่าแม่นางซ่างกวนเฉียนต้องการหญ้าดีมังกรทองมาใช้รักษาแผลแต่ที่โรงหมอไม่มีของจึงคิดจะแบ่งของนางมาให้ซางกวนเฉียนจึงเอ่ยขอบคุณแล้วก็ขออนุญาตกงซางเจียไปหาอูจี้ฮูหยินเพื่อขอบคุณแล้วก็เคลียร์เรื่องที่เข้าใจผิดกันกงซางเจียก็อนุญาตในทันที เมื่อซ่างกวนเฉียนนั้นไปหาอูจี้ฮูหยินทั้งคู่ก็เปิดหน้าคุยกันอย่างไม่ปิดบังอูจี้ฮูหยินชมซ่างกวนเฉียนว่าฉลาดมากที่สามารถปลีกตัวมาหานางได้ทั้งรู้ว่าอะไรควรพูดและไม่ควรพูดซางกวนเฉียนตอบว่าลำบากเพื่อรุ่นก่อนนั้นถือว่าเป็นหน้าที่และนางคิดว่าตอนนี้สำคัญคือพวกนางจะต้องร่วมมือกันจะดีกว่านางถามอีกว่าไร้นามแฝงตัวอยู่ตั้งนานทำไมเพิ่งแสดงตัวล่ะอูจี้ฮูหยินก็ถามกลับไปว่าเจ้าเองอะตามหลักต้องเข้าหาประมุขถึงจะถูกแล้วทำไมถึงได้เกาะติดกงซางเจียทั้งวันแบบนี้หรือว่าข้างกายประมุขจะมีอูเฟิงคนอื่นแล้วแต่ซางกวนเฉียนก็ฉลาดพอที่จะไม่บอกเบาะแส ของอินเวยซานให้นางรู้จากนั้นอู่จีหูหยินก็เดาว่าที่ซางกวนเฉียนไม่ไปเกาะติดประมุขก็คงจะมีจุดประสงค์อื่นแน่และนั่นอาจจะเป็นจุดประสงค์เดียวกับนางและแล้วทั้งคู่ก็เอ่ยบทกลท่องต่อกันรวมแล้วได้คำว่าเพิงจรอนันต์ นั่นก็คือเป้าหมายของพวกนางจากนั้นอู่จีหูหยินก็แบ่งหญ้าดีมังกรให้ซางกวนเฉียนเป็นจำนวนมากแล้วก็บอกว่าหากขาดสิ่งนี้อีกก็ให้มาหานางได้ทุกเมื่อทางด้านของกงซางเจียก็กำลังคุยกับกงหยวนจือเรื่องที่ไต่สวนอินเวยซานแล้วแต่นางบอกว่าไม่ใช่อูเฟิงโดยที่นางนั้นยังอยู่ในฤทธิ์ของย่าเผยวจีอยู่พวกเขาเชื่อมั่นในฝีมือการปรุงยาของคุณชายเย่แต่ไม่เชื่อมั่นในตัวของอินเวยซานแต่ก็ไม่เห็นว่าคุณชายเย่นั้นจะมีเหตุผลใดที่จะต้องช่วยมือสังหารของอูเฟิงส่วนเรื่องการรักษาลูกของผู้ดูแลเจียนั้นผู้อาวุโสเย่รับปากว่าจะช่วยแต่ก็มีข้อแม้ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกกงหยวนจือว่าเป็นอะไรและในตอนนี้กงซางเจียก็กำลังศึกษาสรรพคุณของบงกฎคูลองเมคาที่สามารถรักษาได้ร้อยโรคทำให้ฟื้นจากความตายขึ้นมาได้ ส่วนกงจือวีก็ฟื้นขึ้นมาบนโต๊ะที่เขานั้นใช้ค้นหาตัวยาถอนพิษเขาค่อยๆคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก่อนที่เขานั้นจะพยุงตัวออกมาจากโต๊ะนั่นก็เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขานั้นเขียนตัวยาหลักสองตัวนั้นไว้และเมื่อนึกถึงคำพูดของผู้อาวุโสเยว่าตัวยาสองตัวนี้จะไม่มีผลเลยหากขาดตัวยาที่สามเป็นตัวเชื่อมเขาก็จึงเขียนชื่อตัวยาที่สามลงไปตรงกลางและพอนำอักษรตัวแรกของชื่อยาทั้งสามมาอ่านก็อ่านได้ว่าไม่ต้องถอนตอนนี้เขาเข้าใจได้ทันทีเขาดีใจมากค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นจากแขนขาที่เคยปวดจนลุกไม่ได้ตอนนี้กลับหายไปเป็นปลิดทิ้งเขานั้นไปหาอินเวยซานแล้วก็ผู้อาวุโสเย่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วที่ท่านผู้อาวุโสเย่บอกว่าพิษเนี้ยไม่มีทางถอนไม่ใช่ว่ามันไม่มีทางถอนแต่มันไม่จำเป็นต้องถอนต่างหากวินเวยซานก็ถึงกับอึ้งเพราะจากที่หานยาซื้อเคยบอกว่าพิษเนี้ยหากไม่รีบรักษาก็จะเข้าสู่หัวใจนางถามกงจืออี้ว่างั้นที่นางกินเข้าไปก็ไม่ใช่ยาพิษนะสิเขาก็เลยตอบว่ามันไม่ใช่ยาพิษแต่เป็นยาบำรุงที่ล้ำค่านี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเป่าเฉาชุยจึงใช้ไม่ได้ผลผู้อาวุโสจึงบอกว่าสิ่งที่เขาบอกมานั้นถูกต้องเมื่อกินยานี้เข้าไปตอนแรกจะทำให้ร่างกายทรมานแต่ขอเพียงอดทนให้ผ่านไปได้อาการพิษทั้งหมดจะถูกกำจัดไปเองแล้วก็มอบหนังสือหน้าที่ถูกฉีกให้เขาดู จึงรู้ว่าในตำราก็เขียนไว้ชัดเจนว่าเมื่อกินเข้าไปจะเกิดอาการตามสภาพร่างกาย เช่นเส้นเลือดขอด เจ็บหน้าอกอย่างรุนแรง ปวดร้าวไปทั้งร่าง ไอเป็นเลือด แขนขาเคลื่อนไหวไม่สะดวกจนขยับไม่ได้ เนี่ยเป็นยาชั้นดีที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด ผู้อาวุโสเย่ก็ยังบอกอีกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการทดสอบของท่านประมุขทั้งนั้น เพราะต้องอาศัยความเพียรพยายามในการอ่านตำราแพทย์มากมาย และตอนที่ท่านประมุขนั้นทดลองยาเอง เขาก็ได้ให้ผ่านการทดสอบแล้ว เพียงแต่มีกงซางเจี่ยเข้ามาขัดจังหวะ เลยไม่ได้เอ่ยปากออกไป เขายังบอกอีกว่าพิษชนิดนี้ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่ง นั่นก็คือทุกครึ่งเดือน คนที่กินยานี้เข้าไปจะมีเวลาสองชั่วยาม ที่อยู่ในสภาวะไร้กำลังภายใน จึงเป็นจุดอ่อนให้คนนั้นลอบโจมตีได้วิธีแก้ก็มีสองวิธี วิธีแรกก็คือเร้นกายอยู่ในที่ปลอดภัย ให้องครักษ์ที่ไว้ใจได้คอยคุ้มกัน แต่นั่นก็ยังไม่อาจวางใจได้ ดังนั้นจึงมีวิธีที่สอง ว่าแล้วเขาก็ยื่นซองอันหนึ่งให้กับกงจื่ออี้บอกว่า ข้างในนี้ก็คือวิธีปรุงยาแมลงปัก เมื่อท่านปรุงมันขึ้นมาได้ ก็เลือกวันแล้วก็ทานเลย ดังนั้นจะไม่มีใครรู้ช่วงจันดับของท่านว่าเป็นวันไหนเวลาไหน อินเวยซานจึงถามเขาว่าแล้วยาเผยวจีนั่นเป็นของจริงหรือไม่ เห็นชัดๆว่าใช้กับผู้อาวุโสไม่ได้ผล เขาจึงอ้างว่าเขาเป็นคนปรุงยาย่อมมีวิธีแก้ แล้วก็เตือนกงจืออี้ว่ายาเผยวจีนั้นก็มีผลดีไม่ใช่หรือ ทำให้เห็นถึงจิตใจที่แท้จริงของแม่นางอิ่น ที่แม้จะเหลือเพียงแค่ยาชุดสุดท้ายก็ยินดีสละให้ท่าน คำพูดนั้นก็ไม่จำเป็นเท่ากับการกระทำหรอกพอเขาพูดเช่นนี้ก็ทำให้อินเวยซานเขินอายเล็กน้อย ส่วนกงจืออี้นั้นก็ยิ้มหน้าบานเลยทีเดียว กงจืออี้ถามผู้อาวุโสเย่ว่าเหตุใดจึงต้องช่วยพวกเขาสองคนด้วย ผู้อาวุโสเย่เลยตอบว่าเขาแค่อยากช่วยให้คนสมหวังในความรัก เพราะตัวเขาเองแม้จะรอบรู้ในยารักษาได้ทุกโรค แต่ก็ไม่อาจรักษาพิษใจของตนเองได้หลังจากนั้นผู้อาวุโสเย่ก็พากงจืออี้ไปที่ป่าไผ่เพื่อจะสอนเพลงดาบสะบั้นจันทราของตนเอง ซึ่งร้ายกาจไม่แพ้ของสกุลเฉียเลย แต่ในขณะที่ประลองกันอยู่นั้น เขาก็ทำกำไลข้อมืออันหนึ่งหล่นลงมา อินเวยซานเห็นเข้าพอดีจึงเก็บกำไลนั่นขึ้นมา นางมองมันอยู่ครู่ใหญ่ จนกระทั่งผู้อาวุโสเย่หันมาขอบคุณที่ช่วยเก็บ แล้วก็หยิบมันกลับไป นางมองตามเขาด้วยความสงสัยยิ่ง แต่ก็ไม่ได้เอ่ยถามอะไร ผู้อาวุโสเย่บอกว่าเขายังมีเรื่องที่จะคุยกับกงจือวี่อีก ขอให้อินเวยซานนั้นกลับไปบอกที่บรรพตหน้าก่อนว่าท่านประมุขผ่านการทดสอบด่านที่สองแล้ว อินเวยซานเงียบไปแต่ก็ยังไม่ยอมกลับ จนผู้อาวุโสเย่ต้องเอ่ยปากอีกครั้ง คิดว่านางคงเป็นห่วงท่านประมุขเป็นแน่ก็จึงไม่ยอมไปกงจือวี่จึงหันมาสั่งเสียนางให้กลับไปรอเขาที่วี่กงก่อน พอเสร็จธุระเขานั้นจะรีบตามกลับไป อินเวยซานหันไปมองเขาแล้วเอ่ยบทกลอนขึ้นมาสองบท ใจความในนั้นน่ะก็บอกว่านางจะไปรอเขาที่อี้กง ว่าแล้วก็ค่อยๆหันหลังเดินออกไป เมื่ออินเวยซานนั้นกลับมาถึงบรรพตหน้าก็ถูกอูจี้ฮูหยินเรียกเข้ามาคุย เพื่อจะถามเรื่องราวของกงจือวี่พอนางและกงจือซางนั้นรู้ว่ากงจืออี้ผ่านการทดสอบด่านที่สองแล้วก็ดีใจมาก กงจือซางถามอินเวยซานว่ามีเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้บอกบ้าง อินเวยซานเลยบอกทุกคนว่าตอนที่กำลังทดสอบคุณชายกงซางเจียเข้าไปที่นั่นด้วย ทุกคนคิดว่าเขานั้นคงไม่ได้ไปดีแน่ๆ อินเวยซานบอกว่ายังดีที่มีผู้อาวุโสเย่อยู่ด้วยตอนนี้ก็ลบข้อสงสัยที่เขานั้นมีต่อข้าได้แล้ว ต่อไปคงไม่มาหาเรื่องนางอีก แต่อูจี้ฮูหยินก็ยังไม่วางใจ บอกให้นางกับกงจืออี้นั้นคอยระวังคนผู้นี้ให้มากๆ ทางด้านของผู้อาวุโสเย่ เขานั้นก็พากงจืออี้มาดื่มชาในห้องเก็บโอสถของเขา กงจืออี้ถามเขาว่าตอนที่กงซางเจียเข้ามาทดสอบเขา ให้ใครเป็นคนกินยาจันทรากัดกร่อนหทัยเข้าไปคำตอบที่ได้ก็คือเขาให้ลูกน้องเขากิน กงจืออี้จึงเดาว่าเป็นจินฝู แต่ผู้อาวุโสเย่ก็บอกว่าไม่ใช่จินฝู แต่เป็นคนอื่น คุณชายกงซางเจียก็ไม่ได้ใช้เวลาขบคิดนาน ก็กินยานี้เข้าไปด้วย เพื่อองครักษ์เพียงคนเดียว เขายอมทดลองยานี้ด้วยตัวเอง ทำให้ข้าเห็นว่าแม้เขานั้นจะดื้อรั้นแล้วก็เข้มงวด แต่เขาเป็นคนอ่อนโยนและมีคุณธรรมมากทีเดียวแม้ข้าจะไม่เห็นด้วยในหลักการหลายๆอย่างของเขา แต่ข้านั้นก็เข้าใจเขา กงซางเจียอยากเป็นประมุขที่มีความสามารถ ดังนั้นท่านเองก็จะต้องแสดงความสามารถให้ผู้อื่นได้ประจักษ์ และยิ่งต้องผ่านการทดสอบทั้งสามแดนให้เร็วที่สุด กงจือวีก็ยังไม่วายอยากรู้ว่าแท้จริงแล้วกงซางเจียเป็นคนเช่นไรกันแน่ คิดแล้วก็เอ่ยปากขอย่า เอ่ยวจีเพื่อไปใช้กับเขาแต่ผู้อาวุโสก็สอนว่าเขาเป็นประมุขจะต้องใช้ปัญญาตัดสินใจเองว่าใครเป็นคนเช่นไร เพราะอีกหน่อยต้องเจอกับผู้คนมากมายจะใช้ยาเอ่ยวจีอยู่เรื่อยๆน่ะคงไม่ได้ว่าแล้วก็ชวนเขานั้นไปดูดาบที่ล้ำค่าแต่พอกงจิ๋วอี้ชักดาบออกมากับถูกมันบาดนิ้วเขาผู้อาวุโสเย่เล็งให้เขานั้นออกไปซ้อมดาบต่อแต่กงจิ๋วอี้ก็บอกให้ผู้อาวุโสเย่ออกไปก่อนส่วนเขานั้นจะใส่ยาเอายามาใส่แผลก่อนเมื่อผู้อาวุโสออกไปแล้วกงจิ๋วอี้ก็รีบค้นหายาเผยวจีทันทีแล้วก็แอบซ่อนมันเอาไว้ในเสื้อแต่ก่อนที่จะออกไปเขาดันไปเหยียบกลไกอันหนึ่งเข้าจึงทำให้ตู้โอสถนั้นเลื่อนออกจากกันเผยให้เห็นห้องลับด้านหลังกงจิ๋วอี้ก็ค่อยๆเดินเข้าไปก็เห็นว่าห้องนี้ก็เต็มไปด้วยของใช้สำหรับสตรีเขาเห็นกำไลอันที่อินเวยซานเก็บได้วางอยู่ในนั้นด้วยก็ยิ่งสงสัยเป็นยิ่งนักและเมื่อเขาตามออกมาที่ป่าไผ่ผู้อาวุโสเย่ก็แสดงเพลงดาบสะบั้นจันทราให้เขาดูเขาถึงกับเอ่ยชมว่ามันร้ายกาจกว่าเพลงดาบเหมันพริ้วไหวของคุณชายเฉียเสียอีกผู้อาวุโสเย่ก็ยิ้มอย่างดีใจและกำชับว่าคราวหน้าหากเจอพวกคุณชายเฉียก็อย่าลืมพูดประโยคนี้ให้เขาได้ยินเลยล่ะว่าแล้วก็ยื่นตำราเพลงดาบนี้ให้กับเขาแล้วบอกให้เขานั้นท่องจำให้ขึ้นใจท่องเสร็จแล้วก็ไปจากตำหนักจันทรานี้ได้แต่อย่าเอาตำรานี้ออกไปเด็ดขาดกงจื่ออี้จึงรับมาแล้วก็ทำตามที่เขาบอกทางด้านของจินฝานเองตอนนี้ก็ออกเวรแล้วจึงกลับไปที่เรือนของพวกองครักษ์พวกสหายของเขาสองสามคนกำลังล้อมวงดื่มเหล้าจึงชวนเขานั้นให้มานั่งลงดื่มด้วยกันซะเขาจึงนั่งลงคุยกับพวกนั้นแล้วกำชับว่าอย่าได้ดื่มหนักจนกระทบตอนอยู่เวรสหายคนหนึ่งก็บอกว่าวางใจได้เขาไม่เหมือนไอ้คนนี้หรอกว่าแล้วก็ชี้มือไปยังสหายอีกคนหาว่าดื่มมากจนเห็นภาพหลอนมันเคยบอกว่าวันที่อดีตประมุขตายมันเห็นบุรุษรูปงามราวกับเทพเซียนคนหนึ่งสวมชุดสีขาวลายเมฆลงไปที่คุกใต้ดินที่กักขังสายลับอู่เฟิงนั่นแต่สหายคนนั้นก็ยืนยันว่าแม้เขาจะเมาแต่ก็ไม่ได้ตาฝาดต่อมาเมื่อเห็นว่าผู้อาวุโสเย่คนใหม่จึงคิดว่าบุรุษที่เขาเห็นนั้นรูปร่างขนาดพอดีกับผู้อาวุโสเย่เลยเรื่องนี้ทำให้จินฟานรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากซึ่งจริงๆแล้วเป็นผู้อาวุโสเย่นั่นแหละที่ลงไปหาคุณหนูเจิงที่คุกใต้ดินในคืนนั้นนะคะเอาล่ะค่ะเอาล่ะเกี่ยวพันแล้วก็พัวพันอะไรนะคะกับผู้อาวุโสเย่หรือเปล่าแล้วก็พอถึงในตอนนี้นะคะก็มีหลายๆท่านที่เป็นผู้ชมก็คิดด้วยล่ะว่าเอ๊ะหรือว่านะคะผู้อาวุโสเย่เนี่ยคุณชายเย่นี้จะเป็น อีกหนึ่งนะคะไซส์ศึกของทางอู่เฟิงส่งมานั่นเองนะคะเอาละค่ะไม่ใช่หรอกเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะคะเก็บรายละเอียดในตอนที่สิบเจ็ดกันค่ะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ